สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานธงทีมนะคะสำหรับวันนี้นะคะธงทีมสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยเป็นของโรงเรียนโดยเฉพาะเลยนะคะ มาจากขอนแก่นนั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ จะส่งได้เลยทั่วประเทศนะคะสำหรับใครอยากทำทั้งธงทีมเสื้อทีมหมวกทีมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆอ้อเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานธงทีมกันใกล้ ๆนะคะ สำหรับงานธงทีมวันนี้นะคะ จะมี 3 สีเลยค่ะ ชมพูฟ้าและเหลืองนะคะ สีสดๆ แบบในกล้องที่เห็นตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานขอนแก่นวิทยายนนะคะสคูลนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ เหมือนกันเลย อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ จะมีโลโก้ค่ะ น่าจะเป็นโลโก้ของคณะโลโก้ของหน่วยงานนะคะ งานจริงสวยคมชัดแบบนี้เลยนี่ค่ะ นี่ แล้วก็ทุกชิ้นงานนะคะ จะแพ็คแยกใส่ถุงถุงใครถุงมันนะคะ อย่างละ1ชิ้นนั่นเองค่ะ ทุกชิ้นนะคะก็จะสามารถ <laughs> ไม่ใช่จะสามารถทุกชิ้นงานนะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ใส่ลวดลาย ใส่สปอนเซอร์ ใส่โลโก้ ใส่ข้อความนะคะ ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีการเย็บโค้งพู่แบบนี้เข้าไปทุกชิ้นงานนะคะ เก็บความสวยงามนั่นเองค่ะ เลือกสีสันได้ค่ะ ส่วนมากลูกค้านิยมจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ออกส้มๆเหลืองๆทองๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยค่ะว่าอยากให้ชิ้นงานนะคะเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้ อันนี้คืองานด้านหน้าด้านหลังนะคะ จะเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สีจะชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงไม่เข้ากล้องนะคะ อันนี้คือโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ ใส่ข้อความได้ค่ะ ใส่ชื่อใส่ข้อความได้ทั้งหมดเลย ทุกชิ้นงานก็จะมีหัวเสาสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็จะมีสายเป็นเชือกค่ะ เป็นเชือกให้ลูกค้าค่ะ เอาไว้ใช้งานได้ จะได้สะดวกที่สุดคือเราทำมาให้พร้อมใช้เลย ห้อยไว้แบบนี้นะคะ ห้อยไว้พร้อมใช้เลย อาจจะใส่ในเป็นห้องแต่งตัวนักกีฬาห้องของโรงเรียนนะคะ ทีมฟุตบอล ทีมบริษัทนะคะ ได้ทั้งหมดเลย ทั้งงานด้านหน้าด้านหลังสามารถใช้งานจริงได้ทั้งสองด้านนะคะ ใครที่อยากได้ธงทีมสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 0634499282 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันนะคะที่ @พูสปอร์ตก็ได้ค่ะ สำหรับจำนวนการผลิตนะคะ สั่ง ขั้นต่ำ2ชิ้นค่ะ เราก็รับผลิตแล้วก็ดูแลให้ลูกค้าแล้วนะคะ รวมไปถึงการทำแบบวางแบบก่อนส่งงานจริงนะคะ เราจะมี แบบวางให้ลูกค้าดูก่อนว่า ถ้าชิ้นงานเสร็จนะคะ จะเป็นประมาณไหนนะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้มองภาพออกว่า ตามงานที่เขาสั่งมานะคะ ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ งานธงทีม เสื้อทีมหมวกทีมนะคะ เราร้านผลิต สามารถดูแลได้ทั้งหมดนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะยินดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ